เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปตลาดปลาซึกิจิ
เมื่อกี้ ขึ้นรถไฟเป็นไงบ้าง
โอ้โหโคตรแน่นเลยเรามาช่วงเวลา prime time อะ
แน่นแบบไม่ได้คอนเทนต์อะ
เออแน่นแบบ
พักไม่ไหว
ถือมือถือขึ้นมาไม่ได้
เน้นประสบการณ์
เออ
ไม่เน้นประสบภัย
เป็นผู้ประสบภัย
อ่า Buddha Temple ใช่ วัดนะ ซึคิจิฮงวันจี Buddhist Temple นะ ใหญ่มาก สีฟ้าก็สวย นี่คือตลาดปลาแล้วปะ นี่ของกินทะเล อ๋อ อืมหอย ตลาดปลาโมงครึ่งค่ะ เฮ้ยร้านนี้ดังเฮ้ย sorry มีดแล่ปลาก็มีนะ แปดครึ่งคิวร้านอูนิโทระ อดทนหน่อยนะ
銀座の風呂入ってきますから。
そうするとまたそれで怒られるんだよ。
そう。コンパネで入って。
そう、コンパネでもいいよ。あの、一丁目にもあるよ。
ああ、そうだ、一丁目にもある。
浅草行ってもあるよ。
กับไม่มีเสียงเลย ชิมไหมอ่ะให้ชิม สีส้มเป็นปลาฟุน ปลาฟุนเนาะปลาฟุนอูนิเนาะ ชิมแล้วนะ อืม มุราสกิอร่อย คืออะไร เรื่อง เหมือนกัน อะไรดิ ชิมปูมิงปูใช่ไหม เอา
เนื้อแน่นนะ นี่เป็นเนื้อปลา อืมสีเหมือนเยอรมัน
มันก็เลยแพง
อืม เพราะว่าไอ้ บาฟูอูนิมันกลิ่นทะเลหน่อย
อืมเพราะของมิงโทนจะสดนี่หว่า
อืม แต่มันอร่อย คือมันมีกลิ่นทะเลก็จริงแต่ว่า
เออแบบว่าอร่อยอ่ะ
อืม ก็ปลาเหมือนกัน ใช่ปลาใหญ่ ปลาทูน่าปลาสด กุ้งดูแบบกึ่งดิบมาก มันต้องกินหัวปะ
だって
ไม่รู้อ่ะ
こっちだっていいな。帰ったら洗い物がしなきゃいけない。
น่าจะกินได้นะ
หืม
สาหร่าย
ได้ไหม ได้เหรอ Can I eat this?
Eat okay.
ああ、オッケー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 。ああ。
Eat. それ
Rice, rice roll.
rice
อ่า
อ๋อโอเค
パン。
อ๋อ
失礼。Sorry.
กินได้นะจ๊ะ อ่า
みやびとマグロ丼です。
ให้ลูกบอกไปเลย
あとこちらカニが一丁です。
はい。あ、そうだ、あれ
จริงมันก็เหมือนอารมณ์รังปูป่ะ
あの、塩水 OK になってるからね。
เออ feel นั้นเลย
เออ
ごめんね。
เป็นไงบ้างได้ปะ ได้ลองไข่หอยไหม
เนี่ยลองไปแล้วใส่หอย
อร่อยปะ
お願いします。
อืม
はい、お椀二つです。
หืม
これいい。
ฉันใส่ไปเลยละกัน
นี่คือการดูถูกวัฒนธรรมมาก
ไม่รู้เหมือนกัน อะไรมะ
งานดอก ตายแล้วแถวนี้มีแต่ปลาดิบ อ๋อหรือซาบะ ซาบะ
はい、ありがとうございました。
ซาบะให้มากินหน่อย
มาหายจ้า จ้า นี่คือร้านไข่หวานนะ คนเยอะมาก
ไข่หวาน
ฮะ
ไข่หวาน
เออ นี่คือย่านตลาดปลาซึกิจิ ผู้คนมากมายหลากหลาย อ่า นี่คือร้านที่ตามหาร้านชาเขียว เออเจอแล้ว ร้านชาเขียว Matcha Stand ปักหมุดไว้ที่หนึ่งแต่เจออีกที่หนึ่งจ้ะ ยาสด ตอนนี้เราได้ไกด์ <laughs> ไกด์เถื่อน พามากินหอยนางรมเป็นปูเป็นปงอยู่ตามซอกหิน
แล้วยืนกินตรงนี้
อันนี้อ่ะ oyster นะโอ้ ตัวเจ็ดร้อยก็พอแล้ว คือร้านที่เรากินเมื่อกี้นะจ๊ะ คอนเทนต์หอยๆจ้า
เอามาจิ้มหอย
นี่จ้า หอยจ้า มองไม่เห็น
แนะนำให้ใส่มะนาวให้หมดเลยเลมอนให้หมดเลย
เพราะว่าไกด์หนุ่มแนะนำว่ามันอร่อย ไก่หนุ่มบอกมา โอ้เขามีวิธีเหรอ
บีบมะนาวเออใส่มะนาว
ทำตาม อืมเลมอนแบบเน้น อยู่ทุกที่ยกเว้นบนหอยนะจ๊ะเลมอนเรา ๆจบละ เฮ้ยลืมดมหอยก่อน ว่าหอยเหม็นหรือเปล่า โอ้แต่พอบีบมะนาวก็คือแบบ ไม่ใช่หอยกระจี้นี่นะจ๊ะ อืม อืม
ดีไหม
อร่อยอร่อย
บอกแล้วแบบเค็มๆแบบ
อืมมันเค็มนะ
มันเสียบอ่ะมันมีเค็มๆน้ำทะเลด้วย
พอละ อืม มา พูดไปว่า ก็จะซื้อกินว่ะ แต่มีคนผู้ใหญ่ใจดี ให้หอยโฮตาเตะมา ก็ใส่จะเค็มใช่ไหม เออ โฮตาเตะจ้า อือหืออย่างเค็ม ซอสอย่างเค็ม แต่เนื้อหนึบกว่าร้านเมื่อกี้
แต่หอยอะ
อืม หอยร้านนี้อร่อยกว่า ร้านอุนิที่ไปกินตอนนั้น เพราะอูนิมันน่าจะแบบไม่ได้ฟรีซหรือเปล่าหรือมันยังไงก็ไม่รู้มันจะ
สดๆเลยตรงนี้เป็นท่าเรือ
นิ่มกว่าแต่ว่ามัน เออสดกว่า รสชาติจะไม่ออกเท่าอันเนี้ย อันเนี้ยหนึบกว่า รสชาติเยอะกว่า แต่มันฟรีซมา อืมพอฟรีซแล้วอร่อย ขนาดกินหอยฟรีนั่นเอง ดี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 
ตลาดปลาซึกิจิจ้า
พิธีการป้อน
เมลอนปัน
มาสิ
ปูอลาสก้าเหรอ
ก็กินปูอะไร
ร้อนท้อง รอเล่น
King Crab สองพันเยนก็หวานมากนะใช่ไหมหวานอยู่ หวานเค็ม
เขาต้องรู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดจะดีมาก
ๆใช่ อู้
หายไปแล้วห้าสิบบาทเมื่อกี้
อืม เอาละมาไม่กินเหรอ คือหมาทำความสะอาดให้เขาอยู่อะ
อันนี้เป็นแม่บ้านของญี่ปุ่น
อลังซังอลังซัง
ต้องให้ช่วยไหม
โอ้ยดูดิ ดูดิ
เห็นป่ะ
เออ
เอานมใส่แล้วตอนนี้ คน
คนละอัน
ให้ใช่ไหมขออันยาวนะ
ปอนลองไหม
ตอนชิมแล้วเหรอ
เอาให้ไม้ก่อน
นี่มามาชิ้นนี้เลย
เอาเลย นี่ เนื้อมันนิดเดียวเหรอ
สตรอเบอรี่ก็ได้ตรงไปสุดเลยนะ เอออยู่ด้านขวาลองมองดูไอ้พวกตรงไหนก็ได้มีสตรอเบอรี่เออ อ๋อไม่เป็นร้านไหนก็ได้กินมั่วไปหมดแล้วตอนนี้
กินอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย คือตอนแรกตามแผนก็คือเก้าโมงต้องออกจากตลาดตรงนี้แล้วแต่ตอนนี้ก็คือ
กี่โมงละ
สิบโมงสิบ ยังไม่ออกไปไหนเลย
ก็เดี๋ยวไป ไม่ต้องไปกินซ่า ไปถ่ายกับโตเกียวทาวเวอร์เลย กินซ่าค่อย free day พรุ่งนี้นะ ได้ยินเสียงเคี้ยวหรือเปล่า เป็นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ใช่ไหมที่เขาเรียก
Hibiya H eight. Please change here for the Chiyoda Line, the Yurakucho Line, and the Toei Mita Line.
ทางมากินซ่านะ ไม่ต้องมารับไม่ต้องมารับยังจะบินรอรับ ตึกอะไรก็ไม่รู้ เรากำลังไปที่ แยกกินซ่ามั้ง โชวาโดริแอเวนิว สวยนะ ใกล้แล้วคิด โซนนี้แบบ ดูไฮโซยังไงไม่รู้
ถือว่า
ดูเหมาะกับคนอย่างเรา เมื่อกี้เจอศูนย์เบนซ์แต่มันโหลดกระเป๋าไม่ได้โหลดได้แค่ยี่สิบโลก็เลยไม่ซื้อ
ใช่ เออโคตรเศร้าเลยไม่งั้นจะซื้อสักแบบสามสี่พัน
เออ นั่นเลยดิ เสียดายหอบเงินมาเป็นกระตัก
เนี่ยกระเป๋าข้างหลังเนี่ยจะเป็นเงินนะ
เออเหรียญทั้งนั้น
หนักมาก
เหรียญห้าไว้ทำบุญ โอ้ รถเขาจะจอดให้เราค่ะเราก็เดินเออระเหยได้ <laughs> ไว้ให้เขาด่าเล่น แต่แสงพอมันเป็นอย่างนี้มันแสงสวยเนาะ มิ้งกล้องปะ ร้านกล้องเหรอ กล้องฟิล์ม อ้าวนั่นไงโตเกียวทาวเวอร์
ไม่ใช่
อันนี้
เอาไม่ใช่เหรอ
โตเกียวทาวเวอร์ อัน
ที่หมาม้าเดินไปนั่นเหรอ
อันนั้นโตเกียวสกายทรี
เอา
คนละอันกัน
ทำไมของเขามาให้เลี้ยว ไปข้างหลังอ่ะ ชิบะโคเอ็นปะ
เออไปที่บาโค
ทำไมอะ
แล้วถูกอันปะ
ปักไปถูกชิบะโคเอ็น
นี่จ้าโตเกียวทาวเวอร์ ของแท้ ป่าใหญ่ในเมืองใหญ่ อยู่ที่ไหนจ้าตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ What ชิบะโคเอ็น
ชิบะโคเอ
หรือว่ามันคือสวนชิบะนั่นเอง ที่ไม่มีหมาชิบะนะหึโคเอ็นแปลว่าสวนค่ะ
โคเอ็นแปลว่าสวนเหรอ อ่า
Let's go คือแบบ ต้นไม้ใหญ่มาก
เออดีเนาะ
แต่คนใหญ่
ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่กลางเมือง
โอ้
What แล้วก็พาสมาชิกมาทรมาน
ได้วันละแบบหมื่นเก้าค่ะ
<laughs> สวย ต้นไม้ใหญ่ดี เย็นสบาย อากาศดีด้วยไง วันนี้
ใช่
อุณหภูมิกี่องศานะ โดยประมาณ
อุณหภูมิตอนนี้เหรอยี่สิบสององศา
ยี่สิบสององศา อ้าว เดินผิดทางจ้ะ ทางไหนอะ
นี่คือถุงสตรอเบอรี่ สีขาวกับสีแดง
รสชาติต่างกันปะ
สีแดงจะติดเปรี้ยวนิดนึงแต่สีขาวก็ไม่ได้หวานมากแล้วก็ไม่ค่อยหอมด้วย
แพงปะ
สงสัยคงซื้อมาผิดที่ซื้อมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนสีขาวพันหนึ่งร้อยเยน
ไปเจอเป็นเหยื่อการขายของเขา
สีแดงหกร้อยห้าสิบเยน ต้องลองต้องลอง
ไอ้มิ้งโดนป้ายยา
ไม่มีป้ายยาตัวเองมีอยากกินสตรอเบอรี่สีขาวอยู่
มีไป
ก็เหมือนแม่ป้ายยาตัวเองเมื่อวานนี่แหละ
ใช่มาม่าโดนอะไรไปนะ เมื่อวานหมู่บ้านน้ำใส
เออหมู่บ้านน้ำใส
ใจจริง แค่เซลล์พูดไทยได้นิดหน่อย
เออ นิดหน่อย
ที่บอกว่าสวยสวยใช่ไหมโดนเจ๋งมาก
โดนไป โอ้
ทำไมมองเมื่อกี้ก็ดูไม่ใหญ่มาก
เออ ดูไกลๆเล็กนิดเดียวเอง เอาอยู่แล้ว
ห่างกันไม่กี่
สิ่งที่คิดว่าเล็กกับใหญ่ สิ่งที่คิดว่าใหญ่กับเล็ก อะไรเอ่ย
เดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นก็เลี้ยว
เดี๋ยวขอถ่ายมุมนี้แป๊บนึง คิดว่าน่าจะสวย อ่า โตเกียวทาวเวอร์
นี่ไง เองโตเกียวทาวเวอร์
นี่ความปัง วันวัน ทำบุญไปเท่าไหร่
สองร้อยเยนจ้าทำบุญอย่างเดียว อย่าใช้คำว่าเสียใช้คำว่าทำ
อ๋อ ทำบุญทำบุญ สองร้อยเยน จกมาหนึ่งจ้า เชง หน้าวัดจ้า ชิบุย่าสกายจ้า รอเข้าตอนบ่ายโมงยี่สิบ ยังไงเราก็ได้ลงมาใช่ไหม ถ้าฟ้าเปิดเราจะเห็นฟูจินะที่เนี่ย
นั่นไงฟูจิ
ไหน เออจริงด้วยบอกมาเลย วันนี้ฟ้าเปิดด้วยโชคดี ทาดา ชิบูย่าสกายจ้า ดูบ้านดูเมือง เรากำลังอยู่ชิบูย่าสกายทรีพาหมาม้าไป ไม่ใช่ชิบูย่าสกายทรีสิเราชิบูย่าสกายเฉยๆให้หมาม้าไปถ่าย นี่ช่างภาพประจำทีม ถ่ายกับโตเกียวทาวเวอร์นั่นอันนั้นโตเกียวสกายทรี
ทาวเวอร์หรือสนามอะไร
ฟูจิด้วยนะจ๊ะวันนี้ ไม่ดูทางไหน แคสเซิลจ้า ต่อแถวเข้าร้านออน ร้านออนอยู่นี่จ้ะ เป็นไงหนุ่ม
เหมือนไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
แค่คืนคืนเขาอยู่
ดูคนนี้ดีกว่า
อร่อย
กินแล้วเหรอ
นี่
ซุปอร่อยปะซุปซุปยัง
กินได้
อิตาดากิมา
มันน้ำซุปอะไรนะที่ที่เรากิน
ราเมงเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ที่
อ๋อมิโซะเหรอ
ที่ไปกินไอ้ใหญ่ๆซุปขาวอ่ะ
เหรอ
อืม
อ๋อไอ้หม่าล่าซียูเคอะนะ
อ่า
โอ้ไม่นัวอร่อยนะ
<laughs> ซุปหมูซุปหมู แล้วของเราอะ นี่ไงที่เป็นเนื้อ
ใช่
มากินไม่ได้แล้ว
ถามสบายเลยจ้า
<laughs> ต้มข่าไก่จากอุดรจ้า
เป็นเนื้อวากิวมื้อแรกในญี่ปุ่น
พริกเผา
ใช่ป่าวะ
ใส่เลย
ใช่
ถ้าไม่นับเมื่อวานนี้ที่สงสัยว่าไอเนื้อที่ทอดอะมันคือเนื้ออะไร
ขอพริกเผาอีกได้ไหมอ่ะ
นี่ไงไม่เอาเอาอีกไหม
ไม่
เดี๋ยวมาเรียงเขามา ทำหน้าเศร้าเกิน
รสชาติเหมือนหมูย่างที่เป็นเนื้อ ต้องลอง
ชิมเนื้อฮะ เนื้อครั้งแรกในชีวิต
ชิมก่อน
ทำนับเท่าที่รู้ตัวนะ ก็เหมือนหมูนี่นะ เหมือนหมูเลย
อืม